เลี้ยงลูกดั่งไข่ในหิน หวังสืบตระกูลเก่าแก่ เปิดชีวิตเจนี่ อัลภาชน์ คบ สิบสาม คนหย่าหนึ่งครั้ง พ่อแม่ไม่สน มีหลานไว้สืบทอดสกุลรอ หกเจนนี่เผยโจทย์ชีวิตในวัย สี่สิบเอ็ด ปี คือต้องดูเด็กอยู่เสมอ ยอมอดทนรักษาวินัย กินอาหารนก ออกกำลังกาย เพราะอายุมากกว่ามิกกี้ สิบ ปี ยิ้มอย่างมีความสุข ชีวิตนี้สมหวังทุกอย่างแล้ว อีกขั้นของชีวิตคู่ คือการมีลูกและเลี้ยงกันเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้เติบโตขึ้น ไม่ใช่เจนนี่คนเก่าอีกต่อไปแล้ว ต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่หลายๆคนอิจฉากับเจนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชร ที่แม้ตอนนี้อยู่ในวัย สี่สิบเอ็ด ปี แต่ยังคงสุขภาพดี หุ่น perfect แถมหน้าเด็กเอามากๆ ล่าสุดเจนนี่ได้เปิดใจเล่าถึงชีวิตของตัวเอง โดยเจนนี่เผยว่าร่างกายตอนนี้เฟสอยู่ที่ สิบสอง และการ burn เท่ากับอายุ ยี่สิบสาม ปี และแน่นอนว่าสามีมิกกี้นนท์อัลภาชน์เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย และเขาจะดูเด็กอยู่ตลอดเวลา แน่นอนค่ะ ด้วยความที่มิกอายุน้อยกว่าเจนนี่ สิบ ปี เราก็เลยรู้สึกว่าเราแก่ไม่ได้ ทำยังไงก็ได้ที่เราจะไม่เป็นแม่ที่อายุดูมากกว่าสามี นี่คือโจทย์ของชีวิต ก็จะดูแลตัวเองทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย แต่ตอนนี้เหมือนหนักกว่าเดิม ทำทุกอย่างเพิ่มอีกหนึ่งเท่า บวกกับการเลี้ยงลูกด้วย ก็ค่อนข้างจะกินอาหารนก ไม่มีคำว่าตามใจปาก เราต้องใช้จิตวิทยากับตัวเราเอง ถามว่าอยากกินไหม อยาก แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจจริงๆ เพื่อนจะมาบอกคำเดียวเอง ชิมนิดนึงก็ได้ แต่เจนรู้ตัวเองไงว่าได้เริ่มแล้วเราจะไปเรื่อยไม่หยุด ถ้าเราไม่มีวินัยกับตัวเอง เราจะไม่มีวันนี้ เราจะทำให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ไม่มีวอกแวก ถามว่าทำไปเพื่ออะไร เราทำเพื่อตัวเราเอง ร่างกายเราไม่เหมือนวัยรุ่นแล้ว ก็เลยต้องระวังตัวเองเป็นพิเศษ สามีเป็นคนจัดแจงทุกอย่างให้ เขาจะคอยส่งโปรแกรมออกกำลังกายให้ อยากกินอะไร เขาจะสั่งไว้ให้ล่วงหน้า ที่ส่งถึงกล่อง เขาจะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เราอยู่เสมอตลอดเลย เขาเป็นคนที่ดูแลเราหมดทุกอย่าง แยกกันเลี้ยงลูกชีวิตครอบครัวลงตัว มองภาพเดียวกัน เป็นการเติบโตไปอีกขั้นของชีวิตคู่ เรามองตาลูก เราก็รู้แล้วว่าเขาคือความสุขของเจนและมิก เราจะแอบแย่งกันเลี้ยงลูก เราไม่เป็นพ่อแม่ที่เกี่ยงกันเลี้ยงลูกเลย ต่างคนต่างอยากให้ลูกอยู่ในกิจกรรมของตัวเอง ก็ยอมรับว่าชีวิตส่วนตัวของเรามันแอบหายไป แต่มันมีความสุขของลูกมาทดแทนตรงนั้น เขาเองก็ยอมในส่วนของเราหายไป เพราะเขาเองก็แฮปปี้กับภาพที่เรามีร่วมกัน มันกลายเป็นอีกขั้นของชีวิตคู่